ทุกคนคะ IG แบรนด์ r.e.m Beauty ของอารีลงรูปไปตาค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
ทุกคนคะแต่จะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มแรกแบบเริ่มแรกมากๆเลย เรียกว่าปูเรื่องปูทางมากๆเลย ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจำเป็นจะต้องรู้ไหมแต่ตาเล่าให้ฟัง คือไอตาเนี่ยชอบมีคนทักบ่อยว่าแบบพี่ตาหน้าเหมือนอาลีเลยอะหน้าเหมือนอาริอาน่าเลย และยิ่งถ้าวันไหนรวบผมสูงมัดหางม้า จะต้องมีคนทักตลอดว่าเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเงี้ยเราอะก็เป็นแฟนเพลงคนหนึ่งรู้จักแล้วก็ชื่นชอบนะแต่ก็ชื่นชอบนะ อย่างเวลาตอนที่เขามีคอนเสิร์ตที่ไทยอะปี 2017ไอตาก็ไปนะ พอยิ่งคนทักขึ้นอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะเหมือนสนใจในตัวศิลปินคนนี้มากขึ้น แล้วไอตามีน้ำหอมของอาลี3ขวด แต่ตาไม่ได้ซื้อเอง แต่โชคดีมากๆนะคะ ที่พี่สายป่าน SP7 เขาซื้อแล้วส่งมาให้ไอตา แล้วพอเราเห็นว่าเขาอ่ะกำลังจะมีแบรนด์เครื่องสำอาง ชื่อแบรนด์ว่า r.e.m Beauty โปรโมทล่วงหน้านานมากจำได้ไอตาเริ่มบ่นโปรโมทนานจังวะอยากซื้อแล้วเนี่ยขายก็ขายเลยได้ไหมแล้วนี่มันยั่วมันยั่วมันอยากซื้อ <laughs> พอถึงวันที่เขาเปิดวางขายปุ๊บไอตาก็รีบกดรีบซื้ออุ้ยขนาดว่าไอตาก็รีบแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีของบางอย่างหมดลิปบางสีสวยๆหมดเสียดายมากไอตาก็กดเท่าที่ไอตาจะทำได้แล้วล็อตนั้นน่ะเป็นหมื่นอยู่นะเกือบ 20,000นะ ก่อนที่ไอตาจะได้ของนะจะบอกว่าเขาว่าเปิดให้เรากดสั่งซื้อทั้งๆที่เขาว่ายังไม่ได้ส่งของคือเหมือนเป็นระบบแบบ pre-order แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะส่งของแบบประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่เรากดเราก็อ่ะโอเคทำไงได้เนาะพอใกล้ๆจะถึงวันที่ส่งของก็ส่งเมลมาอยู่บอกว่าเลื่อนวันส่งอีกจ้าคือเราแบบเรารออ่ะแต่ก็มีบ่นลง story เหมือนกันแบบแม่งเอ้ยแบบกดซื้อไปตั้งเยอะเลื่อนส่งอยากได้มากเนี่ยเมื่อไหร่จะได้สักทีอะไรเงี้ยมีบ่นๆอยู่เหมือนกันนะ พอได้ของมาปุ๊บไอตาก็ทำวิดีโอเนาะแกะรีวิวตามสไตล์ไอตาเลย ลองใช้ตัวไหนเป็นยังไงแพ็กเกจดีไหมคุณภาพเนื้อสีอะไรยังไงไอตาก็พูดรีวิวแบบตามสไตล์เราเลย เราเป็นคนที่พูดจาตรงๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อวย <laughs> คือต่อให้เป็นของที่เราชอบมากหรือเป็นศิลปินที่เราแบบชื่นชอบอะเราก็มีมาตรฐานในการรีวิวของของเรา ก็เป็นวิดีโอนี้เลยที่ไอตารีวิวไปนะคะ ดูดิขนาดรูปปกวิดีโอนะคะไอตายังทำหน้าแบบ แล้วก็มันก็จะมีที่เครื่องหัวที่ไอตาใส่คือเครื่องหัวนั้นอะสไตลิสต์ทำไม่กี่วันก็ได้แล้วอะแต่ก็แต่งเป็นลุคให้มันคล้ายๆเขาตัดผมจาก hairpiece เอามาพันตรงคออาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะเพราะเงาหน้ามันก็ไม่ใช่อยู่แล้วใช่ไหม makeup ที่เราแต่งในวันนั้นก็จะคล้ายๆที่เขาแต่งแต่ก็ถ่ายเป็นรูปด้วย แล้วก็ถ่ายเป็นแบบวิดีโอสั้นลง reel ลง TikTok แล้วก็ไอตาก็โพสต์ลงใน IG ลงใน TikTok ของเรารีวิวก็ลง YouTube ลง Facebook ไอตาก็แท็กเนาะแบบว่าเออนี่อันนี้เรารีวิวของแบรนด์นี่นะ r.e.m Beauty อะไรอย่างเงี้ยลง reel ไปพอ add แล้วคือ IG สมัยเนี้ยเวลาเรา add อะไรใครเข้าไปแท็กใครเข้าไปอ่ะมันจะส่งเข้าไปใน DM เขาเลยทั้งที่เราอ่ะไม่ได้อยากจะไปรบกวนส่งใน DM เข้าใจปะคือแค่จะแท็กแค่ให้ว่าคนที่ติดตามเราอ่ะเขาจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้รูปนี้คือคอนเทนต์รีวิวเครื่องสำอางแบรนด์นี้คือตาได้รับพัสดุวันที่ 27 ธันวาก่อนปีใหม่ แต่ตาเพิ่งจะได้ลงคอนเทนต์วันที่ 18 มกราแล้วพอวันที่ 20 มกรา2วันถัดมาเนาะทางแบรนด์เขาก็ตอบมาว่า Hi we love this post เขาถามว่าบอกได้ไหมว่าเธอใช้สินค้าตัวไหนบ้างหรอในวิดีโอนี้แล้วดิฉันน่ะเป็นคนสันดานเสียเป็นคนชอบดองแชทคือเวลาเห็นใครแบบทักมาก็จะเปิดดูแต่เป็นคนไม่ว่างจะตอบแล้วยิ่งมันเป็นคำถามที่มันจะต้องตอบเยอะขี้เกียจมานั่ง list นั่งแบบอะไรให้ก็กดเข้าไปอ่านอ๋อเขาถามมา เดี๋ยวค่อยตอบละกันยังไม่ว่าง กล้าที่จะปะกล้าที่จะเดี๋ยวค่อยตอบกับแบรนด์ใหญ่ และทีนี้ผู้จัดการดิฉันนะคะพี่เมย์เนี่ยก็จะมีแบบ access เข้าโซเชียลของไอตาทุกอย่างเขาก็คงเห็นแล้วเอตามึงไม่ตอบเขาสักทีอะค่ะ <laughs> พี่เมย์ก็มาตอบว่า please kindly to check this out นะเขาถามว่าอันนี้ใช้เครื่องสำอางชิ้นไหนบ้างหรอ เราตอบเขาว่าก็ไปดูวิดีโอสิคะ <laughs> เราไม่อายและเราไม่เขินและเราไม่อะไรเลยกับการที่เราเป็นคนรีวิวอะไรแบบตรงๆ บางคนอาจจะแบบอ๋อก็ให้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยยังไงเขาก็ไม่เข้าใจภาษาไทยอยู่แล้ว คือทานโทษนะคะ เวลาดิฉันไม่ชอบอะไรอะหน้ามันออกเข้าใจไหมสมมติดิฉันทาลิปสติกแล้วมันไม่ชอบมันหน้ามันเป็นแบบ ต่อให้เขาไม่รู้ภาษาไทยหรือต่อให้เขาไม่รู้ภาษาอะไรเลยในโลกนี้อะเขาก็เข้าใจค่ะ เพราะว่ามันชัดขนาดนั้น แล้วที่ไอตาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเข้าไปดูวิดีโอไอตาก็คือ พอเราตอบวิดีโอไปปุ๊บเขาก็ตอบกลับมาในวันที่ 10 กุมภาพันธ์บอกว่า Hi we love this post รูปของไอตา Do we have your permission to save for future repost เขามาขออนุญาตบอกว่าเขาชอบรูปนี้นะ ขอเอาไป repost ได้ไหม แล้วดิฉันทำไงรู้ไหม ไม่ตอบ เป็นโรคอะไรเอ่ย ชอบตอบในใจ แล้วเขาก็แท็กมาเมื่อคืนตอน5ทุ่มเนาะเขาก็เอารูปเราไปลงเป็น IG ของแบรนด์ r.e.m Beauty นั่นแหละ ซึ่งมีผู้ติดตาม 1.3 ล้าน ซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะที่สุดในโลก แต่คือแบบแค่นี้เราก็ประทับใจมากแล้ว แต่สิ่งที่ตลกมากก็คือ รูปที่เขาลงอ่ะเขาแท็กมาแล้วเขาก็แท็กในรูปอีกทีว่าเราใช้อะไรบ้างในลุคนี้ เขาก็แท็กเลยเราใช้มาสคาร่าของเขาใช้ลิปกลอสของเขาใช้ไฮไลท์เตอร์ใช้อายแชโดว์ชิ้นไหนชิ้นไหนบ้าง ถ้าเขาไม่เข้าไปดูในวิดีโอเขาจะรู้ไหมคะ เขาไม่รู้แน่นอน เพราะฉะนั้นเขาดูวิดีโอเราโอเคเขาอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดเขาอาจจะกด skip skip ดูก็เป็นได้ แต่อย่างน้อยอะมันก็รู้สึกดีแล้วอะเออเขาเข้าไปดูวิดีโอเราแล้ววิดีโอเรารีวิวตามจริง พอเขาแท็กมานี่ไม่รู้เรื่องเขาแท็กมาตอน5ทุ่มนี่เป็นคนนอนเร็ว4ทุ่มครึ่งหลับ ดูทีวีแล้วหลับคาโซฟา แล้วทีนี้พอทีวีมันซีรีส์มันเล่นจบตอนมันหยุดก็เลยตื่นมาอ่ะงั้นขึ้นไปนอนข้างบน นี่เป็นคนที่ปิด notification มือถือทั้งหมด ใครโทรมาไม่สั่นไม่เสีย แต่ก่อนนอนดิฉันก็เลือกที่จะเข้าทวิตเตอร์แล้วก็search ชื่อตัวเองค่ะ เพราะว่าเวลาบางทีเวลามีดราม่ามีกระแสหรืออะไรเงี้ยประมาณ 2-3 วันก็ search ทีอยากรู้ว่าตอนนี้คนเขา happy กับเราไหมหรือคนเขาเกลียดเราตรงไหนเราจะได้ปรับปรุงหรืออะไรอย่างงี้ไงเผื่อมันมีอะไรบ้งๆเกี่ยวกับตัวเองอะไรเงี้ยเราเจอน้องคนหนึ่งเขาทวีตว่าอุ้ยแบบเนี่ย IG R.E.M Beauty เอารูปพี่ตาไปลงไอตาก็แบบฮะเลยจิ้มเข้าไปดูแล้วตาก็เม้นแบบฮะ อ๋อเหรอเดี๋ยวเข้าไปดูนะคือเราอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำทั้งที่เขาแท็กมาใน IG แล้วอ่ะก็เลยเข้ามาใน IG แล้วก็แบบอ้าเขาแท็กฉันแล้วคนกดไลค์เป็นหมื่นเลยเราก็ดีใจปลาบปลื้มใจมากๆเลยแล้วก็แบบว่าโอ้ดีใจมากๆแต่ก็ไปเม้นแบบว่าแบบ thanks babe ขอบใจนะที่รักอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งไล่ดูคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์แบบดีๆน่ารักน่ารักคนก็เม้นแบบสวยจังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขที่คนเม้นว่าสวยนะแต่เรามีความสุขที่แบบเขาเอารูปเราไปโพสต์ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตอบว่าให้เอาไปใช้หรือไม่ให้เอาไปใช้แต่เขาอะมาถามมาขอมาคุยก่อนเราอะก็แบบยินดีอยู่แล้วที่จะเอารูปไปโพสต์แล้วเขาอะก็แท็ก IG ตามาด้วยแล้วมันดีใจตรงที่คนที่เขาเอาเข้ามาเห็นค่ะเขาก็อาจจะมีโอกาสกดเข้ามาใน IG เราติดตามเราต่อได้มารู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากแล้วคนที่มาเมนก็แบบน่ารักอะไม่มีอะไรแบบ toxic แก่กันทั้งคนไทยแล้วก็คนฝรั่งก็เลย happy แล้วก็ไอตาได้รับ DM เยอะมากคือไอตามีความสุขมากคนที่เขาติดตามเราหรือคนที่เขารู้จักเราอะเขามีความสุขกับเราไปด้วยไอตา happy มาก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 เลยแล้วบางคนอาจจะแบบแล้วไงอะก็เธอรีวิวเขาเขาก็ต้องลงคือแบบ ท่านโทษนะคะ หนึ่งแบรนด์นี้ไม่ได้มีขายในไทยดิฉันก็ไปดันด้นซื้อมาวิดีโอเนี่ยก็เสียค่าตัดต่อวิดีโอไม่ได้มีแบบได้เงินอะไรเนาะแล้วถ้าเราจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับทีมงานที่ดูแลโซเชียลมีเดียของแบรนด์อะเขาเห็นเราอะแล้วเขารูปเราไปลงมันก็เป็นเรื่องที่เราค่อนข้างภาคภูมิใจนิดๆเนาะเพราะฉะนั้นอะเวลาเห็นใครมีความสุขอะยินดีกับความสุขเขาก็ได้เนาะ <laughs> แต่ไม่นึกเลยว่าคนน่ะเขาจะสนใจในเรื่องที่เป็นในตาเยอะมากคือก็มีเพจใหญ่ๆอะเอาไปลงเอาไปเขียนในตาแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะคือขอบคุณมากๆเลยตั้งแต่มีกระแสเรื่องก่อนๆอะไรเงี้ยทุกเพจข่าวเพจดราม่าที่เขียนสรุปไอตาอ่านทุกเพจนะคะแล้วมันก็เป็นแบบรู้สึกว่าโอเคคนเขาแคร์เรานะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้โด่งไม่ได้ดังหรืออะไรอะแต่เวลามีกระแสอะไรอะคนเขาติดตามแล้วเขาก็แคร์แล้วพอเนี้ยก็มีแบบเพจลงเยอะมากทั้งเพจ Ariana Grande Thailand ก็ลงเพจน้องก็ลงในกลุ่มจ็อกก็มีคนเอาไปลง get ปะความรู้สึกที่แบบเอี้ยคนเขาอะรู้จักเราแล้วเขาก็ยินดีไปกับเราอะมันเป็นความสุขที่มากกว่าแค่เราได้ลง IG ของแบรนด์อะแต่ความสุขที่แบบ เนี่ยคนพวกเนี้ยเขาพร้อมที่จะ support เรานะอะไรอย่างเงี้ยเพจไหนที่ตาไม่ได้กล่าวชื่อนะคะตาเห็นทั้งหมดนะเพราะว่าเพื่อนในตาก็เป็นสาว PR เวลาเขาเจออะไรที่เกี่ยวกับเราเขาชอบส่งมาให้ดูก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่ง <laughs> ในความ happy นี้ของไอตาก็ไม่นึกเลยว่าจริงๆอะตอนแรกไม่ได้จะมาทำ วิดีโอพูดอะไรหรอก เพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอะแต่สิ่งที่ทำให้ตาใจฟูมากก็คือทุกคนนะร่วมยินดีไปกับเราเว้ย ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ มันมีเรื่องมีราวที่น่ายินดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดีใจที่เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันหรือว่าบางคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามกันมาก่อน เพิ่งจะมารู้จักก็ยินดีมากๆ ยินดีที่ได้รู้จักกัน แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้ไอตาเหยี่ยวข่าวสาวโอ้กล้าที่จะพูดเหยี่ยวข่าวอะไรเอ่ยสำหรับวันนี้ไอตา Beauty Blogger สาวนะคะ ก็มาเมามอยเรื่องนี้แชร์ความตื่นเต้น happy กันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ happy ไปด้วยกันไปละบ๊ายบาย ก่อนไปทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะ และเธอเห็นนี่ไหมป้ายไฟที่อยู่ข้างหลังอะ่ะ มันเขียนว่า #be your best นะคะ จริงๆมันย่อมาจากคำว่า be yourself best นะคะ ก็แต่ก็ย่อให้มันสั้นเป็น be your best นะคะ ก็แปลให้เป็นตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเอง เพราะตาเชื่อว่าการเป็นตัวเองนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you
ปลอมตลอดนะคะ ไอตาเป็นคนเช็คตลอดว่ามันมีอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับกูหรือเปล่า กูล้มหรือยัง กูล้มหรือยัง ไอตาเช็คตลอด